ไว้ในศาลาตรีมุข
ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ในงานนี้จำนวนหนึ่งแสนบาทขออนุโมทนาสาธุกับคณะโยมอุปถากจากกรุงเทพมหานครหลายท่านนะครับขออนุโมทนาสาธุครับ
ประมาณครู่หนึ่งนะครับ ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำพระอุปคุตนะครับ พักที่โต๊ะหมู่บูชานะครับเพื่อเตรียม ที่จะแห่รอบพระบรมธาตุสามรอบ พี่น้องที่เคารพครับ ตอนนี้ขอความเมตตาจากพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับโปรดได้ นั่งก่อนนะครับนั่งก่อน แล้วก็สาธุการพร้อมกันนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ที่เสียงเบาเสียงหนักไม่ใช่อะไรหรอก ดีใจกับท่าน ดีใจกันตรงไหนดีใจที่ว่าท่านได้มาร่วมวันนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในรอบปีทุกปีนะครับในการแห่พระอุปคุตเรานะครับ เล็กน้อยก็ประมาณนั้นนะครับ เราก็จะเคลื่อน โดยมี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ นะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะเป็นผู้พระอุปคุตผ่านหน้าท่าน นั่งอยู่ในช่องของเส้นที่ทางเจ้าหน้าที่ได้กำหนดไว้ให้ท่านแล้วนะครับเพื่อความเป็นระเบียบความสวยงามไม่แออัดยัดเยียดไม่ต้องเหยียบกันไม่ต้องชนกันนะครับก็ขอเรียนเพื่อพี่น้องที่เคารพปีนี้เราได้รับความเมตตาจากพี่น้องเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ เราได้ ให้ความเมตตาในขณะนี้ ขณะนี้ขบวนท้ายๆนะครับขบวน ของกลุ่มแม่บ้านนะครับจากตำบลต่างๆพี่น้องสาธุชนที่มาจากอำเภอต่างๆมหาวิทยาลัยนะครับก็มาร่วมด้วย
ครับขณะนี้ขบวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็กำลังเคลื่อนเข้ามา
นั่งตามเส้นนะครับที่เรากำหนดถ้าไม่ได เข้าไปในเส้นนะครับ แล้วเราจะแห่รอบองค์พระธาตุพนมสามรอบนะครับ อีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่
ครับก็ตามที่ประชาชนจังหวัดประชาสัมพันธ์ไว้ อยู่นอกเส้นขาวนะครับเราไม่ต้องเดินเวียนรอบกับคณะแห่นั่งพนมมือโดยไม่ต้องออกแรงก็ได้บุญแล้วนะครับ พนมมืออยู่กับที่ทำให้สวยงามด้วยนะครับได้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเหมาะสมที่จะเผยแพร่ไปทาง ประเทศต่างๆทั่วโลกได้รับทราบรับเห็นกันนะครับแล้วก็ น่าจะอนุโมทนาปลื้มปิติกับท่านที่มีส่วนในการเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระอุปคุตทั้งสามองค์คือคุณประสบคุณเกษณีจิรวัฒน์วงศ์นะวันนี้ก็คณะโยมบัวทาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวรมุนีก็มากันพร้อมหน้ากันเลยขออนุโมทนาสาธุและก็ได้บริจาค ปัจจัยเงินจำนวนหนึ่งเพื่อถวายพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชแต่ความจริงท่านก็เกิดในยุคพระมหากัสสปะแล้วก็พระ โคดมพุทธเจ้าของเราแต่ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มาสำเร็จในช่วงหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วสองร้อยปีอันนี้ก็บอกว่าสองร้อยสิบแปดปี ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชได้ฉลองพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับที่เข้ามาแล้ว ก็ขอความกรุณานะครับอย่าล้ำเส้นที่ขอความกรุณาเส้นที่ตีไว้ให้นั้นเป็นเส้นทางที่จะเดินแห่รอบองค์พระธาตุพนมนะครับ
พี่น้องที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ขอให้เข้าที่มากับขบวนแห่นะครับเมื่อเข้ามาในบริเวณวัดพระธาตุพนมแล้วให้ท่านออกไปทางข้างเลยนะครับ ของตัวแทนของเรานะครับก็จะมีทาง พระคุณเจ้าก็จะมีพระเทพวรมุนีพระคุณเจ้าอีกเก้ารูปแล้วก็ ร่วมขบวนแห่อีกยี่สิบรูปมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นตัวแทนของส่วนข้าราชการแล้วก็จะมีทาง
นั่งเลยนะครับนั่งเลยชุดที่ตามนี้คือชุดที่กำหนดไปแล้ว มีอยู่ประมาณสี่สิบท่าน นะครับที่จะเป็นตัวแทนแห่พระอุปคุตรอบองค์พระธาตุพนมตอนนี้ท่านหันหน้าทางนี้อีกสักครู่ต้องหันหน้าเข้าหาองค์พระธาตุ ขบวนกำลังเคลื่อนนะครับบุษบกของพระอุปคุตกำลังเคลื่อนผ่านท่านเรื่อยๆนะครับหมุนตัวตามไปเรื่อยๆ
ครับก็ขออนุญาตเรียนเส้นทางให้ทราบนะครับหลังจากที่ ขบวนแห่พระอุปคุตโดยพระเทพวรมุนีหลวงพระบางนะครับจะใช้เส้นทางไปตั้งอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมตรงทางเข้านะครับหน้าองค์พระธาตุพนมแล้วก็จะเวียนไปทางซ้ายนะครับเวียนไปทางซ้ายสามรอบเสร็จแล้วเมื่อครบสามรอบก็จะไปขึ้นหอพระแก้วนะครับไปประดิษฐานไว้ในหอพระแก้วโดยจะขึ้นทางด้านทิศใต้ของพระอุโบสถ
ของพระอุปคุตบางส่วนนะที่นำมาแห่รอบ องค์พระธาตุพนม สามรอบนะครับพอครบสามรอบ ท่านก็จะเคลื่อนผ่านต้นพิกุลทางทิศใต้นะครับ ขึ้นสู่หอพระแก้วนะครับ ท่านพี่น้องที่เคารพที่ บุษบกของ พระอุปคุตผ่านนะครับขอความเมตตาพี่น้องที่เคารพด้วยนะครับ พี่น้องที่เคารพที่อยู่บริเวณรอบข้างทุกท่านนะครับ โปรดยกมือไหว้ นะครับไม่ต้องกราบลงไปแล้วครับเพราะว่าที่จำกัดจำเสียก็ไม่ไม่ไม่ต้องกราบนะครับ
นี่ก็ทางย้อด้วย ก็ตามขบวนแห่ไปนะครับ เป็นรอบที่หนึ่งนะครับก็จะเหลืออีกสองรอบ นะครับ ที่ก็ค่อนข้างจำกัดในขณะที่ฝูงชนมากมายนะครับก็ต้องขออนุญาตในลักษณะที่การจัดขบวนแห่จะต้องจัดในลักษณะเช่นนี้เพื่อไม่ให้เกิดการสับสนวุ่นวายนะครับพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ก็จะนั่งอยู่กับที่นะครับได้เห็นพระบารมีขององค์พระอุปคุต ที่ได้เคลื่อนขบวนแห่ผ่าน ที่ท่านนั่งอยู่นะครับเมื่อผ่านตรงที่ใดแล้วก็ขอให้ท่านยกมือสาธุการ นะครับอันนี้เป็นรอบที่หนึ่งในการแห่พระอุปคุตเสร็จแล้วหลังจากที่หอแห่ครบสามรอบก็จะได้อัญเชิญพระอุปคุตขึ้นประดิษฐานที่หอพระแก้วโดยจะขึ้นทางด้านทิศใต้ของพระอุโบสถขึ้นไปในด้านหน้าของหอพระแก้วนะครับวันนี้พี่น้องที่อยู่ทางด้านหน้าของหอพระแก้วก็อดใจรอสักครู่นะครับพระอุปคุตก็จะได้แห่ขึ้นในรอบที่สามก่อนที่จะนำขึ้นประดิษฐานที่หอพระแก้วนะครับก็ขอเรียนให้กับท่านพุทธศาสนิกชนได้รับทราบนะครับ
ในระหว่างที่ กำลังนั่ง ประนมมือถวายสักการะองค์พระอุปคุตนะครับ ก็ถ้าท่านเห็นว่าเป็นเวลานาน ก็อยู่เฉยๆก็เหนื่อย ผมว่าระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณสังฆคุณ สวดอิติปิโสในใจหรือออกเสียงหน่อยๆก็ยังพอได้นะอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนขณะนี้ก็เพิ่งเป็น รอบแรก แบบทักษิณวัตร รอบ พระธาตุพนมนะครับ
โต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอ อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวาคา ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุปฏิปันโน เดี๋ยวข่าวครบรอบที่สามนะครับตอนนี้พระเดชพระคุณก็จะนำ บุษบกของ พระอุปคุตขึ้นสู่หอพระแก้วทาง ด้านทิศใต้ของพระอุโบสถนะครับตามเส้นทางที่ได้ตีเส้นไว้พี่น้องที่เคารพที่อยู่ติดกับเส้นโปรดเปิดทางให้ด้วยนะครับ และเราจะขึ้นไปสู่หอพระแก้ว หลังจากที่พระเดชพระคุณนำบุษบก ของพระอุปคุตขึ้นสู่หอพระแก้วเป็นที่เรียบร้อยท่านก็จะ อัญเชิญพระอุปคุตสองรูปนะครับส่งให้แก่ท่านสสไพจิตรศรีวรฐาน อาภัยโสนะครับจะได้นำเอาพระอุปคุตทั้งสองรูปที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อส่งให้นั้นนำออกบริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม ไป ยืนรอที่โต๊ะหมู่บูชาทั้งด้านทิศเหนือและทิศใต้ หลังจากนั้นพระเดชพระคุณจะได้ ทำพิธีอัญเชิญ พระอุปคุต ทั้งสามรูป องค์ที่หนึ่งประดิษฐานบนหอพระแก้ว องค์ที่สองและองค์ที่สามนั้นประดิษฐานบนโต๊ะหมู่ บูชาซึ่งตั้งไว้หน้า วัดพระธาตุพนมทั้งทางทิศเหนือและทิศใต้นะครับ อัญเชิญพร้อมกันทั้งสามรูปก็เรียนให้พี่น้องที่เคารพทุกท่านที่ให้ความเมตตาในวันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับในการให้ความร่วมมือที่พี่น้องได้นั่งตามเส้นที่เราได้กำหนดไว้ แล้วขณะที่องค์พระอุปคุตผ่านนั้นทุกคนก็ประนมประนมมือนะครับเพื่อสักการะก็เป็นสิริมงคลแก่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ขณะนี้ พระเดชพระคุณกำลัง